วันนี้ผมจะมาสอนวิธี การทำโทรศัพท์กลายเป็นคอมนะครับ
อันมันเป็นยาแก้ปวดอยู่
คุณก็ต้องโหลด คุณก็ต้องเข้าไปใน Play Store เลยเข้าไปได้เลย
บ่เห็นหัวเขา
กดเข้าไปใน Play Store เลยนะครับ
ลืมไว้แม่ที่หมอนนั่นแม่
กดเข้าไปเลย นี่ครับดาวน์โหลดอันนี้นะครับ
เป็นยาจังซี่ล่ะบัดนี้
นี่นะครับ
ตาหนาพญาสันหลาย
กดเข้าไปเลย ไม่ใช่ ลืม ผม ลืมบอกว่า เข้าไปใน Play Store ก่อน มันชื่ออะไรวะ LEENA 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 LEE นี่นะครับ ก็คืออันแรกเลยนะครับอันแรกเลย นี่นะครับเห็นไหมนี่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 เห็นไหม อันที่เป็นวงกลมแสดงกันแต่นี่นะครับ คลิปหลังผมก็มีนะครับคุณก็กดเข้าไปดูเลย นี่นะครับ กดเข้าไปเลยมันดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็กดเปิดเลยนะครับ กดเปิดเรียบร้อยมันก็จะมีเรียงเป็นแบบนี้นะครับ คุณก็เปิดแบบนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับเดี๋ยวผมลืมไป ผมจะเข้า YouTube ให้ดูมันก็จะเหมือนจริงๆมากๆเลย เหมือน โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์มากๆเลยครับ มันก็จะเหมือนคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยว ผมลืมนี่นะ อะไรเนี่ย ซูเปอร์นาที เดี๋ยวผมชาร์จเห็นผมชาร์จแล้วครับผมชาร์จ ทำได้เหมือนปะ ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ